ขุมทรัพย์เสนาหอย หลังสาระแนวงแตก ต้องชดใช้หนี้ 106 ล้าน ร่วมวิลลี่ ไร้เงาเพื่อนอีกคน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถสำหรับเสนาหอย หรือเกียรติศักดิ์ อุดมนาค ชื่อเล่นบอย ปัจจุบันอายุ 53 ปี ทั้งนี้ก่อนหน้านี้อย่างที่หลายคนทราบกันว่า ในอดีตนั้นแก๊งสาระแนดังมาก ประกอบด้วยวิลลี่ แมคอินทอช เสนาหอยเกียรติศักดิ์ อุดมนาค และเปิ้ลนาครศิลาชัย 3 คนนี้เคยทำบริษัทร่วมกัน ภายใต้ชื่อบริษัทลัก 666 จำกัด ก่อนที่แก๊งแตกส่วนเหตุผลจากข่าวในอดีตนั้น เปิ้ลบอกอยากออกไปดูแลครอบครัว ท่ามกลางกระแสข่าวต่างๆ นานาว่า แท้จริงแล้วทั้ง 3 คนมีความเห็นที่ต่างกัน เสนาหอยได้เผยถึงเรื่องราวในอดีตในรายการโต๊ะแชร์มหาชน ที่มีนีโน่เมธานี และวิลลี่ แมคอินทอชเป็นพิธีกรว่า เมื่อก่อนนี้เรามีกันอยู่ 3 คน ทำมาหมดแล้ว รายการทีวี เปิดด้วยรายการสาระแนโชว์เราสัญญากัน 3 คน บอกว่ารายการนี้ต้องขึ้นท็อป 5 ภายในเวลา 3 เดือน อาทิตย์แรกติดเลย แล้วก็ทำหนังสือต่อ เป็นแมกกาซีนเกี่ยวกับดารา ก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็ทำหนัง เปิดช่องวิทยุ ทำทุกอย่างมาหมดแล้ว ไม่น่าเชื่อว่าปีเดียวเท่านั้นเอง ชีวิตของผมพัง ภายในไม่ถึงปี เมื่อทีวีดิจิตอลมา และเมื่อก่อนมีพนักงาน 260 คนเวลาเลี้ยงปีใหม่ปิดทั้งเกาะ เดือนหนึ่งกำไร 1.8 ล้าน ไม่ถึง 3 เดือนเป็นหนี้ 10 ล้าน ตอนนั้นปิดบริษัทเลย โทรหาวิลลี่บอกปิดก่อน พอวันที่ปิด เปิดเช็คทั้งหมดว่าสินทรัพย์เหลือเท่าไหร่ วิลลี่บอกหอยข่าวดีเว้ย เราปิดบริษัทได้ แต่ข่าวร้ายเรา 2 คนเป็นหนี้ 106 ล้าน มองหน้ากัน 2 คน เอายังไงดีวะ วิลลี่เลยถามว่า ง่ายๆ ล้มละลายเลยไหมหอยแล้วไอ้คนที่เราเป็นลูกหนี้ที่รอเราอยู่ทำไงดีวะ วิลลี่บอกคนละครึ่ง ก็คิดว่าจะทำยังไงต่อ หนึ่งอย่างก็จะทำรายการทีวี ถ้าลงทุนมีตังไหม สรุปสุดท้ายรับจ้างเลย รวยกว่าเยอะ หาอะไรทำก็ได้ที่เราทำแล้วมีความสุข ใช้หนี้ไปเรื่อยๆ เริ่มทำ YouTube รายการสัตว์ รายการเกษตร นอกนั้นก็รับจ้าง แล้ววิลลี่ก็ไปต่อยอดทำอาหารสุนัข ขายนู่นขายนี่ เทคนิคการเคลียร์หนี้คือเราไม่หนี ทั้งนี้นอกจากงานในวงการบันเทิงแล้ว สองคู่ซี้คนดังอย่างเสนาหอยเกียรติศักดิ์ อุดมนาค และวิลลี่ แมคอินทอช ยังหันไปเอาดีทางด้านการเกษตรด้วย โดยทั้งคู่ลงทุนทำฟาร์มของตัวเองในชื่อวินฟาร์ม ตั้งใจให้เป็นอีกหนึ่งงานหลัก ปลูกผักจัดสวนอย่างจริงจัง บนเนื้อที่กว้างขวาง ร่มรื่น เขียวชอุ่ม แถมไอเดียและบรรยากาศน่าสนใจมาก โดยวินฟาร์มของเสนาหอยและวิลลี่ ตั้งชื่อตามลูกชายของวิลลี่ มีความหมายสื่อถึงลม โดยที่ดินมีขนาดประมาณ 10 ไร่ เป็นที่ที่แม่ของเสนาหอยซื้อไว้ตั้งแต่ 20 ปีที่แล้ว อยู่ในจังหวัดฉะเชิงเทรา เป้าหมายของพวกเขาคือการทำฟาร์มปลูกผักออร์แกนิก ทำเกษตรแบบอควาโปนิก โดยเริ่มทำมาเป็นปีแล้ว ลงทุนแบบไม่กู้ ค่อยเป็นค่อยไป ส่วนผักที่ปลูกก็จะเปิดเป็นออเดอร์แล้วขายออนไลน์